พี่เมย์อยู่นี่ครับ ไฮ
แต่ไม่ได้ดูเศร้านะ
ไม่มีจ้ะ ไม่มีจ้ะ นั่นจ้าเอ๋ สงบเลย
คือไม่ได้ดูซึมอ่ะ อ้าวไม่เห็นหน้าตัวเองอ่ะ
พอเยอะมากขึ้น อะไร อ่านไม่ออก
ต่อให้พี่หมากแต่งงานกับพี่คิม หนูก็ยังรอพี่หมากค่ะ
อือหือ คุณช้างคุณแผน on air วันไหนเหรอ อ่านไม่ทัน
กินอะไรคะพี่คิม กินโบ ออนเมื่อไหร่อะบอกได้ยัง
เขาบอกว่า <coughs> ปีหน้า รอให้ให้ลุ้น แต่ว่าถ้าใครไปดูอวตารก็น่าจะอาจจะเห็นว่า ในโรงหนังก็ถ่ายในโรงหนังละตัวอย่างตัวอย่างอะ
แล้วเหรอ ที่ตัวอย่างที่ยาวๆเหรอ
ไม่อันนั่นแหละ <laughs> เร็วนะ
แต่เดี๋ยวจะมีตัวอย่างยาวๆออกมาเนี่ย
ก็น่าจะมีแบบเวลาใกล้ๆอีกทีนึงครับ
อืม
อันนี้แค่ น้ำจิ้ม ให้เห็นว่าใครเล่นเป็นใคร
อืม
อืม
อะไรอ่ะพี่หมากที่เอ้ยพี่หมาก
ออสเตรเลียกันเถอะ
ความรู้สึกหลังแต่งงานเป็นยังไง spoil ละครเรื่องใหม่ไปเที่ยวออสเตรเลียกันเถอะ พี่คิมนอนกี่โมงคะช่วงนี้นอนดึก เพราะว่าเป็นช่วง festive เนาะ
มันเริ่มเข้าเทศกาลแห่งการ
ใช่
ชนแก้วแล้วเนี่ย
ใครที่แบบว่าอันนั้นอะ เอ่อพิมพ์มา พิมพ์มาอีกนะเพราะว่า อ่านไม่ทัน <laughs> ไม่ใช่อะไรหรอก <laughs> พิมพ์มาซ้ำๆนะคะหลายๆอัน อะไรอะพออายุมากขึ้นเรากินผักได้ โอ้ย baby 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 อ่าน เอง โอ้ What was that twelve years ago? twelve years ago, I was twenty-one. Oh, I was so young. And he was twenty-three. พูดภาษาอังกฤษได้ไหมคะ A little bit.
เขาบอกว่าอยากเห็นเล็บชัดๆเมื่อกี้หรือเปล่า เมื่อกี้หักแบบแบบเร็วมากเลยอ่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปเปลี่ยนแล้วค่ะ ทำสีเล็บสีอะไรดีให้ทุกคนช่วยดีกว่า
อืม มีกินอีกไหมครับ
เอาเลยจ้า อยากจะกินก็เอาไปเลยจ้า อะไรนะ รักตั้งแต่สมัยเรียนมหาลัยจนตอนนี้ทำงานแล้วก็ยังรัก อืม ชอบสีแดง โอ้ เออคิมก็ชอบทำเล็บสีแดงมากๆเลยค่ะ ทำลาย ทำลายคริสต์มาส โอคิมเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบทำ ทำลาย แบบ paint อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าความอดทนในการนั่งนานไม่ค่อยมีค่ะ ก็เลยจะเป็นสีแบบ พื้นๆ หรือไม่ก็เป็นแบบ เป็นแบบ glitter อะไรอย่างเงี้ยได้ หนูเห็นพี่คิมชอบทำเล็บสีแดงใช่ค่ะ เพราะว่า the power of red nails มันคือความจริง ลองทำเล็บแดงดูนะคะ แล้ว มันเหมือนเป็นแบบ มันจะมีเรื่องบางอย่างที่แบบเข้ามาแล้วแบบดี
อืม
อันนี้ไม่รู้ว่ารู้สึกไปเองหรือเปล่า
อืม
รู้สึกว่ามันมีพลังงานบางอย่างที่ดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาค่ะ สีแดงมะเหมี่ยว เชอร์รี่
ลอง ลองอืมลองเล่าเรื่องที่ดูดวงเมื่อวานให้เขาฟังดู
เออ
ว่าปีบีแบบปีหน้าอะไรดีอะไรเงี้ย
ก็ ไม่กล้าพูดอ่ะกลัว
เป็น ทำไม เอาเหรอเออเอองั้น
<laughs> กลัวจิงส์อะ
<laughs> งั้นก็ไม่ต้องไม่ต้อง
อืม แต่ว่าเมื่อวานไปดูดวงมาค่ะ ก็ถามโดยรวมอะไรอย่างเงี้ย ค่ะที่เหมาะกับเขาอยู่แล้ว คือควรเป็นสีแดง
อืม อืม
เพราะว่าเขาเป็นธาตุไฟ
อืม
แล้วก็มีธาตุทอง
อืม
แล้วก็มีธาตุ อะไรวะ ดิน ก็เลยเหมือนต้องมีไฟ
เอ้ยเอ้ย
เอ้ยเออ ต้องเพิ่มไฟกว่าเยอะกว่าเดิมอีก เพราะว่ามีทองเยอะอะไรอย่างเงี้ย ธาตุทองขาว ดูดวงที่ไหน ดูที่บ้านเนี่ยแหละค่ะ Who's your husband and translator?
หึ
เดี๋ยวก็รู้ You will know soon ค่ะ เออเกิดจากวันเดือน เดือนนี้เล็บสีแดงอะไรนะ โอ้ยแต่ละ พิมพ์มาประมาณสักสองสามทีนะคะทุกคน จริงๆ ไม่ค่อยได้ไลฟ์อ่ะ มันก็เลยแบบเหมือน ไม่คล่องตา <laughs> มันไม่ชินตาที่แบบว่า มันขึ้นเร็วมากเลยอ่ะ
อืม
รอเบบี รอไปก่อนนะคะ อยาก อยากทำงานก่อน ธาตุไฟปีเกิด ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ว่าดูยังไง แต่เขาบอกว่าเราเป็นธาตุไฟ ของพี่หมากเนี่ยเป็นธาตุน้ำดิน ธาตุน้ำดินไฟ แต่ไม่มีทอง
อืม
อืม เราสองคนไม่มีธาตุลม
เหรอ
เออ แต่แต่แต่โอ๊ย ผักติดฟันดิว่า นะ แต่ผายลมเก่งมาก งงมาก
นี่ธาตุลม
พี่หมากอร่อยไหมคะ ดูจาก ดูจากอันนี้แล้วเป็นยังไงคะ เป็นไงล่ะ เงียบเลยเนี่ย คิดว่าไงคะทุกคน
อืม
สายตาสั้นเท่าไหร่คะ สั้นร้อยห้าสิบ เอียง สองร้อยกว่าเกือบสามร้อย ใช่ป่ะ ใช่แหละ หนักมาก พี่หมากหล่อมาก เอาพี่หมากโชว์หน้าหน่อยสิคะ
อืม โอ้ยผักติดฟันเลยเนี่ย
อะไรสิ ออกไปแล้ว พี่หมากน่าจะหิวมาก ดูไลฟ์ด้วย ดูคืนชีวิตด้วย อ๋อ คืนชีวิตแสดงว่าออนตอนนี้
หนึ่งทุ่มเหรออ่ะแล้วสองทุ่มครึ่ง
เออนั่นน่ะสิ
เดี๋ยวนี้ละครเขาออนกี่ โมงเหรอ
thank you เออ เดี๋ยวนี้ออนละครออนกี่โมง ไม่แน่ใจ ละครล่าสุดเขาสองปีที่แล้วค่ะ
อืม
เดี๋ยวนี้อะไรมันเปลี่ยนไปเร็วมากเลยเหมือนกันเนาะ เคยเจอพี่คิมที่พารากอน อืม ขอบคุณค่ะใช่ไปแล้ว
ไม่ทันไปแล้ว
ใครล้างจานคะเนี่ย วันนี้มีแม่บ้านนะคะ
อืม
<laughs> รอดูคุณแผนนี่
คุณแผน
ดูเห็นแล้วคิดถึงปัญญาชนก้นครัวสปอยละครใหม่หน่อยค่ะ Can I see your husband? My husband? นี่ไง Here's my husband. I have only one husband เนาะ
อืมนอนอะไร
เนาะ <laughs> ดูบวกหงขอบคุณค่ะ อยากเห็นแฮร์รี่ค่ะ อยู่นี่ค่ะ วนเวียนอยู่เพราะว่าอยากจะชวนเล่นใจจะขาดแล้วเมื่อไหร่อีพ่ออีแม่ มันจะกินเสร็จเนี่ย ใช่ไหม <laughs> ใกล้ถึงเวลานอนแล้ว อะไรอ่ะ ไม่เอามามีกินข้าวอยู่ มีกินข้าวอยู่ครับ ไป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 เลยไป ไปเล่นตรงโน้นไป เมื่อไหร่จะมีละครด้วยกัน อ่าน่ะสิพี่หมาไม่มีคิวให้แล้ว
โอ้โห
<laughs> ให้คิมไลฟ์ทุกวันได้ไหม อยากเหมือนกันนะ จะมีคนเข้ามาดูเราหรือเปล่าล่ะ
อืม
คือเป็นคนที่พูดไม่เก่งอ่ะ แต่อยู่กับคนอื่นพูดเก่ง <laughs> อยู่กับเพื่อนพูดเก่งนะคะ แต่ว่า อยู่แบบอย่างเงี้ยไม่สามารถแบบคุยเองได้อะต้องชวนคุยค่ะ ให้ทุกคนชวนเราคุยเราจะเราจะได้ไลฟ์เอ๊ะบ่อย
อืม ปกตินอนกี่โมงคะ
ๆ ปกตินอน ปกตินอนประมาณสามทุ่ม
อืม
แต่ว่าช่วงนี้มัน festive อืม Name of your dog Harry and Hammer ชอบคมแฝกพูดภาษาอังกฤษได้ไหม พูดได้ค่ะ
อืม
Oh you need to ปล่อยละครเรื่องใหม่หน่อย ชอบน้องทั้งคู่มากๆ ขอบคุณค่ะ Love you Love you too มสามอะไรอะ
เออเด็กสอนเด็กมสามเห็นแวบๆเหมือนกัน สอนเด็กมสามมีอยู่คนหนึ่งหน้าคล้ายคุณหมากหล่อๆเลยค่ะหืมครูเรียกว่าหมากปรินมาหาครูนะ
อื ม
<laughs> อยากเห็นเลยครับ
อุ้ยเว้ย
อืม
หน้าเหมือนหมากเลยเหรอ
อืม
เว้ยไปทำใครท้องมาหรือเปล่าคะ
โอ้โห <laughs> คิดได้โหเจ้าสุขวงศ์ยังอยู่อีก
คืออะไรหรอ
ร่างนัครา
อ๋อเหรอ เออเป็นเรื่องเดียวที่เขาไม่ได้ดู
เมินแต่แต่
ช่วงนั้น
อ้าวเหรอ
ช่วงนั้นไม่
เมินขนาด
ช่วงนั้นไม่ได้ไม่ว่าง เมื่อกี้ถามว่าอะไรนะ จะมีคริสต์มาสปาร์ตี้ที่บ้านไหม มีค่ะ มีอีกรอบหนึ่งกับครอบครัวค่ะ
อืม
ตอนสามทุ่มตื่นกี่โมงคะเนี่ย ถ้าตีเทนนิสก็ตีห้าเนาะ
อืม
ถ้าไม่ตีเทนนิสก็ ก็หกโมง
ก็เก้าโมงได้อยู่คนเนี้ย
บ้าไม่เก้าโมง
อืม
มากสุดก็เจ็ดโมงครึ่งอ่ะ
อืมอืม
อืม ถ้าเป็นประจำเดือนก็แปดโมง
อืมใกล้ละใกล้ละ
ไม่อยู่ไอ้อ้วนให้ไลฟ์บ่อยๆ
อืมอยากให้ไลฟ์ทำอะไรดีล่ะเดี๋ยว <coughs> ถ้าไปต่างประเทศจะสัญญาว่าจะไลฟ์ที่ต่างประเทศเขายังไม่เคยไลฟ์ใน ไอ จี เขาเลยอ่ะไอ้ในอุ้ยไอจีโอ้ยโดนบล็อกกับกู
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ของปีไง
เขายังไม่เคยไลฟ์ใน พูดได้ไหมแอปนี้มันพูดได้ไหมชื่อมันเนี่ย
ไม่ได้ อ๋อ คุณชื่อตัวเองได้สิตอตอ
เออยังไม่เคยไลฟ์ในนี้เลย
ถ้าพูดผิดเขาให้พูดว่า I love TikTok I love TikTok I love TikTok
ค้างเลย
<laughs> นี่ไงเห็นไหม I love TikTok
อ้าวเหรอ
ใช่
I love TikTok I love TikTok I love TikTok I love TikTok
คนชีวิตช่องสาม เอ็นดู
ขึ้นชีวิต
ไลฟ์คู่พี่ย่า ไม่ทันได้ไลฟ์เวลาอยู่กับย่านะแทบจะไม่จับโทรศัพท์เลยด้วยซ้ำค่ะ เจอกันบ่อยมากแล้วก็แบบบางทีคือลืมถ่ายรูปลืมอะไรทุกอย่างเพราะว่าเมาท์มอยกัน
เออ
ทุกครั้ง ทุกครั้ง